สวัสดีครับ เช้านี้บุญมีมารายงานตัวเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือหน้าตาสดใสขึ้นทุกวันครับ ใช่ไหมลูก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ว่ายังไงครับ บุญมีหล่อขึ้นทุกวันไหมครับ เมื่อกี้แม่กิ่งเอานั่งนะคะ เมื่อกี้มีเอานั่ง เอานั่ง เอานั่งแบบนั่งตรงๆ อืมหลับตา เอานั่งตรงๆ เสร็จแล้วก็ ก็จะเปลี่ยนท่าให้เขาอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ เปลี่ยนท่านั่งบ้าง ท่าเป็นแบบว่านอนคว่ำบ้าง บางทีเดี๋ยวนี้เริ่มจะเอาแบบท่านอนหงายแล้วนะคะ ท่านอนหงายแต่ก็จะจับเขาด้วย ถ้าเวลาเอาเขานอนหงายก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ไปหาหมอมาเป็นยังไงลูก ฮะ เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม ฮะ หลับสบายครับ เมื่อวานไปหาหมอมาคงจะเพลียนะคะ พอหลังจากที่แม่ให้กินข้าวกินอะไรเสร็จเขาก็นอน ดูทำหน้าทำตา <laughs> ตรงจมูกดำๆเนี่ย เมื่อไหร่จะเช็ดออกเนี่ยให้ลูกนะ จมูกดำๆแม่กิ่งเช็ดยังไม่ออกนะคะ แม่กิ่งก็จะค่อยๆ จริงๆเมื่อก่อนก็ดำมากกว่านี้นะคะ ค่อยๆเช็ดไปวันละนิดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเช็ดแรงๆเดี๋ยวเขาจะเจ็บ ก็เลยค่อยๆเช็ดเอาค่ะ บุญมีขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงบุญมีนะครับ บุญมีจะสู้ครับ บุญมีจะสู้ไปพร้อมกับ แม่กิ่งครับ ยังไงพ่อพ่อแม่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับบุญมีด้วยนะครับ ถึงแม้คุณหมอจะบอกว่าน้องไม่น่าจะเดินได้ แต่ว่าแม่กิ่งก็จะพยายามนะคะ พยายามทำกายภาพบำบัดให้น้อง เผื่อเนาะ เผื่อบางทีไม่แน่ เพราะว่าตอนนี้คุณหมอก็จัดยาบำรุงสมองให้น้องกินอยู่ เราก็ทำตรงนี้ควบคู่กันไปค่ะ เผื่อเผื่อวันหนึ่งถึงแม้เดินไม่ได้ แต่ว่าเขาพลิกตัวเองได้อะไรได้ก็ยังดีค่ะ เพราะคุณหมอก็ถามแม่กิ่งอยู่เหมือนกันว่าน้องพลิกตัวเองได้ไหมอะไรได้ไหม ก็แม่กิ่งก็บอกว่าไม่ได้ค่ะ คือให้นอนท่าไหนก็คือท่านั้นเลย ไม่ไม่มีพลิก นอกจากว่าเราเราจับประคองเขา อันนั้นเขาถึงจะพลิกค่ะ เนี่ยชีวิตน้อยๆเนี่ย หนูโชคดีนะลูก รู้ไหม หนูโชคดีที่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รักหนูเยอะแยะเลยนะ รู้ไหมบุญมีครับ ถือว่าหนูบุญมีมีบุญนะลูกนะ บุญมีมีบุญมากเลย ที่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รักหนูเอ็นดูหนูลูก ตื่นเช้ามาก็จะนั่งนอนมองแม่ตาแป้วเลยนะคะ อือ แล้วทำไมไม่ส่งเสียงปลุกแม่ลูก ฮะ ทำไมไม่ส่งเสียงปลุกแม่เหมือนน้องๆ บางทีแม่กิ่งก็นอนดึกเนาะ นอนดึก แล้วก็ ก็จะมีตื่นสายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกๆลูกๆที่อยู่นอกห้องก็จะส่งเสียงเรียกหรือไม่ก็เคาะประตูเรียกก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ จะทำตัวเหมือนกับว่าประมาณว่าเอาตัวกระแทกประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็เรียกแม่แม่แม่ ส่วนคนนี้ก็ได้แต่นอนมองตาแม่ตาแป้ว อาการนี้ไม่ได้ไม่ได้จะหลับนะคะไม่ได้จะหลับ เพราะเขาเพิ่งตื่นเนาะ แต่เขาก็จะเป็นแบบนี้ของเขาอะค่ะ ตื่นเช้ามาอื้อฉี่ไม่ใช่ วันนี้แม่ยังไม่ต้องเอ่อขยับแขนขยับขาให้เลยอื้อแล้วค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาก็อื้อเองเลย แล้วก็ ฉี่แม่ก็เลยต้องเอาสำลี เช็ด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 ตัวให้ชุบน้ำเช็ดตัวให้ ดูแลกันไปค่ะชีวิตน้อยๆชีวิตหนึ่งที่เขาอยากมีชีวิตอยู่รอดเนาะ แม่กิ่งก็ถือว่าเขาก็มีบุญที่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เป็นห่วงเป็นใยเขาแล้วก็คอยดูแลแล้วก็สนับสนุนค่ารักษามาให้เขา ที่ทำให้เขาได้รักษาตัวทุกวันนี้ค่ะก็เป็นเพราะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ สนับสนุนให้กับเขา ช่วยเหลือเขาค่ะ ผมยังต้องหาหมออีกครับ หาหมอเรื่อยๆเลยครับ ขอบคุณที่ทำให้แม่ผมมีเงินพาผมไปรักษานะครับ ถึงแม้จะได้ไม่มากไม่น้อยแต่ก็ยังดีค่ะยังดีเก็บสะสมรวมไว้ รวมไว้เพราะว่าเขาต้องต้องใช้จ่ายทุกวันเนาะ ค่าใช้จ่ายมีทุกวัน ตอนนี้ชีวิตของแม่กิ่งก็เนี่ยค่ะก็ต้องดูแลเข้าไป แม่กิ่งคิด คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเป็นญาติพี่น้องของเราคนใดคนหนึ่งหรือว่าเพื่อนฝูงของเราคนใดคนหนึ่งที่ทำให้ได้มาพบเจอกันแล้วทำให้แม่กิ่งได้มาดูแลเขาแม่กิ่งคิดอย่างนี้นะคะ เนี่ยสายตาแป๊วๆอย่างเงี้ย เนี่ย สายตาแป๊วๆอย่างเงี้ยลูกฮะ ก็เลยทำให้ต้องได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เหมือนอย่างที่พ่อพ่อแม่ซีเนี่ยค่ะ ก็เราคงจะมีบุญสัมพันธ์กันทุกท่านก็เลยได้มารู้จักแม่กิ่งแล้วก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลแม่กิ่งเนาะกับลูกๆตระกูลทอง แม่กิ่งก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน และขอให้บุญกุศลที่ทุกๆท่านได้ทำกับครอบครัวตระกูลทองขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ งั้นวันนี้บุญมีรายงานตัวแค่นี้ก่อนนะครับแต่บุญมีจะไปกินข้าวครับ กินข้าวกินยาครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ อ่ะปิ๊งปิ๊งกัน เร็วๆส่งสายตาปิ๊งปิ๊งก่อน เอาไม่ปิ๊งอ่ะไม่ปิ๊งอ่ะฮะทำไมไม่ปิ๊งอ่ะปิ๊งปิ๊งสิลูกปิ๊งปิ๊งให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เร็ว เร็วหนึ่งจองจ้ำ อ่ะหนึ่งจองจ้ำเร็วเร็ว เร็ว รู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะปิ้งเหรอลูกเมื่อกี้ปิ้งเหรอ ฮะ อ่ะอ่ะคุยคุย คุยขอบคุณเหรอลูกอ่ะคุยขอบคุณครับ คุณมีขอบคุณครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องกินน้ำอันดับแรก เช้ามาก็ต้องป้อนน้ำกันก่อนทุกวันนะคะ